สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ เครื่องทำน้ำอุ่นโจเว่นอบอุ่นด้วยประสบการณ์ สามสิบ ปี เอ ไอ เอส มิชลินขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ดีกว่า เครื่องดื่มบิ๊กโคล่า ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
อาจารย์ยกตัวอย่างจุดแข็งของชาติอื่นๆที่เราไปเห็นมาไปไปไปดูมาเผื่อมาประยุกต์ใช้เผื่อหลายๆครอบครัวดูอยู่มีข้อมูล
ก็อย่างอันที่มีอายุยืนที่สุดก็คือญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ
จะมีโรงแรมหนึ่งก็คือ
อ๋อผมเดาแล้ว อ่า
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีตระกูลเดียว
โอ้โห
ชื่อโรงแรมโฮชินะคะต้นตระกูลเนี่ยเป็นพระญี่ปุ่น แต่ก่อนเนี่ยพระก็มีครอบครัวได้ใช่ไหม
พระทำงานได้อ่าฮะฮะ
เพราะงั้นเขายึดแนวพุทธมาตลอดเลยธรรมนูญข้อแรกเนี่ยต้องบริการลูกค้าเนี่ยเหมือนกับเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย
อ่า
นะคือเป็นเรื่องของคุณความดีหมดเลยไม่ต้องเอากำไรมาก
ฮะ ฮะ
นะแล้วก็เขียนหมดทุกข้อติดไว้แค่ข้างฝาเลยตั้งแต่ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วจนทุกวันเนี่ยเขาทำแบบนั้นมันยืนยาวมามีอีกครอบครัวหนึ่งมันเป็นร้านย่างปลานะเป็นคล้ายๆโฮมสเตย์อะ
ครับ
โฮมสเตย์นะแล้วเข้าไปถึงเนี่ยมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว วันนั้นที่ไปเนี่ยเเขาย่างปลาเขามีมีบ่อเล็กๆเขาก็เอาปลาขึ้นมาแล้วก็ย่างให้นักท่องเที่ยวกิน คนที่มาเสิร์ฟเนี่ย พี่มองหน้าแล้ว คุณดูเขาหล่อมากเลยอะหล่อแบบเป็นอะไรเป็นดาราได้ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่มาอยู่ที่เล็กๆเนี่ยในบ้านแบบในป่าแล้วก็ตกปลามาขายแบบเนี้ยคุณน่าจะไปทำอะไรที่มันไปได้จริงๆมันหล่อมากจริงๆเขาก็บอกว่า
เป็นดาราได้อ่ะ อ่า อ่า
คือเป็นครอบครัวไอ แล้วครอบครัวไอเนี่ยคือเป็นคนสุดท้ายของตระกูลแล้วไม่มีมีหรือเป็นลูกคนเดียว
คือถ้าพ่อรูปหล่อนี่ไม่ย่างปลาก็จะไม่มีธุรกิจย่างปลาเหลืออยู่
อ่า ใช่ แล้วบอกทำไมคุณไม่เลิกไปล่ะเขาบอกว่าธรรมนูญครอบครัวเขาเขียนว่าหนึ่งห้ามขาย สองห้ามเลิก
เออ
เออนี่ไง
โอ้โห
เขาบอกว่า generation ที่มาไง
กฎเหล็กจริง
แล้วเขาก็เคารพกติกานั้นเออ
อืมผมรู้แล้ว ถ้าตั้งเป็นธรรมนูญซะแล้วทุกคนยอมรับในธรรมนูญนั้นมันจะไม่มีปัญหามันจะไปต่อได้
อ่า อ่าค่ะนั่นส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องต้องวางแผน
มันจะต้องมันจะไม่ต้องเกิดกำลังภายในว่าพี่กับน้องใครใหญ่กว่ากันน้องจะล้มพี่หรือพี่จะล
ใช่ อื้ม
มน้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มีหลายศาสตร์หลายเรื่องราวนะคะเรื่องเช่นการ การ communicate การสื่อสารซึ่งกันและกัน
ครับ
หรือว่าโอ้โหพ่อเป็นตำนานของธุรกิจนี้ยิ่งใหญ่มาก
ครับ
ลูกเนี่ยยังอ้อๆเลย จบมาจากเมืองนอกนะ
ครับ ครับ
จบสายตรงด้วยแต่เข้ามาถึงแล้วมันไม่ได้รับการยอมรับจากลูกน้องอ่ะ
อ่าคนเก่าเขาก็เด็กเมื่อวันซืนอยู่ๆมาทำ
อ่า อ่ามันก็ต้องมี มีใช่ใช่มีวิธีการบางครอบครัวเขาบอกว่านู่นเองไปนู่นเลยไปต่อแถวเลยไปไปยกกล้องเลยอันนั่นแหละอย่างนั้นน่ะเพราะงั้นมันก็มีวิธีการที่หลายครอบครัวเนี่ยที่ที่เล่าให้ฟังว่าเรามีหกร้อยกว่าครอบครัวที่มาอบรมเนี่ยเขาแชร์กัน
ล้างส้วมก่อนอ่าแบบนั้น
นะมันไม่ใช่ไปอะไรถูกอะไรผิดนะคุณดู
แปลว่าแปลว่ารายละเอียดเดี๋ยวเราฟังอีกทีเอ่อไม่หมายถึงว่ารายละเอียดสำหรับทุกครอบครัวที่อาจจะมีปัญหาถ้าท่านแก้ได้อยู่ท่านก็แก้ไป
ค่ะ
ถ้าท่านแก้ไม่ได้ที่มหาวิทยาลัยหอการค้ามีหลักสูตรในการ
มีศูนย์ธุรกิจครอบครัว
อบรม มีศูนย์อยู่เลยอยู่เลย
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ไม่ได้ว่าเป็นฤดูกาลใช่ไหมไปตอนไหนก็ได้
ไม่ไปไปได้เลยค่ะ
ติดต่อตอนไหนก็ได้เพื่อหาชุดความรู้นี้ไปแก้ไข
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาออกรายการเราก็ได้นะเป็นวิทยาทาน
<laughs> โอเค อีกเรื่องครับอาจารย์ครับเรื่องสำคัญครับเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการใหม่
อืม
นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็มันเป็นแนวโน้มอ่ะมันเป็นเทรนด์ใหม่ของเด็กรุ่นใหม่คุณดูจากการสำรวจเนี่ยวัยรุ่นเกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอยากเป็นนักธุรกิจเองไม่อยากเป็นลูกจ้างอยากจะ เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆก็ได้อยากตื่น
ผมได้ยินมาว่าเยอะมาก
อยากตื่นสาย
ไม่อยากมีเจ้านาย
เออไม่อยากไปตอกบัตรอะไรเนี่ยนั่งโต๊ะเพราะฉะนั้น
เราก็เลยเจอว่าหลายคนเรียนจบก็จะมาเปิดร้านเสื้อร้านแผงขายของร้านกาแฟหรืออะไรต่างๆนานาเป็นจะเห็นหน้าเด็กๆเล็กๆเลย
อืม ค่ะ อ่า ใช่
อ่าอย่างนี้อย่างนี้เราจะช่วยเหลืออะไรยังไงให้เขาอยู่ยัง
จะเห็นว่านี่เป็นแนวโน้ม ก็เนื่องจากมหาลัยหอการค้าเนี่ยเดิมเนี่ยปรัชญาที่เขาสร้างขึ้นมาเขาสร้างโรงเรียนให้กับลูกหลานเขาเรียนเพราะงั้นมันเป็นมหาลัยที่เน้นด้านธุรกิจอยู่แล้ว
อืม
ทีนี้โดยหอการค้าไทยก็จะมีสมาชิกประมาณ เจ็ดหมื่น กว่ารายแล้วเอานักธุรกิจเหล่านั้นนะนะมาเป็นพี่เลี้ยงถ้าเด็กของเรากำลังเรียนอยู่เนี่ยในสี่ปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคณะไหนก็ตามนะ
ครับ ครับ ครับ
อยากทำธุรกิจเรามีโครงการเรียกว่า Egg Project คือตั้งไข่ธุรกิจ
อืม
ก็คือมาสมัครมาสมัครกับอาจารย์อาจารย์ก็จะอบรมมีแผนธุรกิจนะ
อือฮึ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาอบรมเรียน marketing เคยเรียนไหมการเงินเป็นยังไงไอเดียมามา pitch กันจนทำเป็นแผนธุรกิจแล้วก็มาเสนอแล้วก็จะมีนายทุนมาเรียกว่า venture capital ก็จะบอกว่าอ่ะไอ้หนูคนเนี้ยไอเดียบรรเจิดเอาตังค์เท่าไหร่แล้วเขาก็เข้าหุ้นอันนี้ก็ลองทำธุรกิจจริงในมหาวิทยาลัยก็เด็กเปิดร้านกาแฟให้ลองนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีศาสตร์ของ entrepreneurship หรือว่าศาสตร์ของผู้ประกอบการเนี่ยซึ่งอาจารย์เพิ่งกลับจาก เอ็ม ไอ ที คุณคุณดู เอ็ม ไอ ที เนี่ย เป็นแหล่งที่สร้างผู้ประกอบการแต่ว่าเขาเน้นว่าผู้ประกอบการจริงๆเนี่ยไม่ได้สร้างขึ้นมาแล้วเป็นแบบ เอส เอ็ม อี เขาเรียกว่ามันต้องมี innovation เขาเป็นเป็นสองแบบ
ไม่เป็น อ่าสมมุติเราผมผมเปิดร้านกาแฟเป็น เอส เอ็ม อีแต่ไม่เป็น
ใช่
อะไรเนี่ย entrepreneur ไม่ถือว่าใช่
ไม่เป็น innovation เออ ไม่ใช่ประเทศที่จะโตได้เนี่ยมันต้องมีผู้ประกอบการที่มี innovation มีนวัตกรรมอันเนี้ยแล้วมันก็จะเป็นตัวคูณที่ทำให้เกิด เอส เอ็ม อี ตามมายกตัวอย่างนะมันมีคนที่แพ้เรียกว่ากลูเทนเป็นสารอย่างหนึ่งเนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆในโลกเนี้ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็บอกว่าเออเราคิดซิว่าถ้ามีอย่างเงี้ยมันเป็น opportunity เป็นโอกาสละ เราอยากทำธุรกิจอะไรเด็กๆก็จะตอบตั้งแต่ว่าเปิดร้านเบเกอรี่นะร้านเบเกอรี่ทำขนมปังฟรีกลูเทนอย่างเงี้ยไม่มีกลูเทนใช่ไหม
คือถ้าเบเกอรี่ทั่วไปก็ เอส เอ็ม อี ธรรมดาอาจเจ๊งอาจอยู่รอดอาจไม่รอดแล้วแต่แต่ถ้ามีนวัตกรรมใหม่
ใช่ อ่าใช่ค่ะ อืม
มีเรื่องเนี่ยฉันสำหรับคนแพ้กลูเทน
อ่า
ถือว่าเป็นใช่
อ่ะ แต่ว่านวัตกรรมมากขึ้นไปกว่านี้ก็คือว่าแล้วมันมีอะไรอีกถ้าเกิดเรามีลูกอะแพ้กลูเทนทำไงแล้วก็อยากจะมีที่พึ่งใช่ไหมเปิดเข้าไปมีแอปอันนึงบอกว่าแพ้กลูเทนเนี่ยทำไงต่อข้อหนึ่งสองสามสี่ห้าไปหาอะไรเงี้ยก็อาจจะทำแอปได้นะก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งแต่ที่สำคัญเลยเขาบอกว่าไอ้ อาร์ แอนด์ ดี หรือ Product ต่างๆที่มันจะมามันต้องมาจากความต้องการของลูกค้าก่อนคุณต้องดูว่าตลาดต้องการอะไรตลาดต้องการสิ่งที่มา test หย่อนไปในน้ำมันเนี่ยมีกลูเทนหรือเปล่าพกติดตัวได้ถ้าเด็กมีไอเดียประเภทอย่างเงี้ยคิดมา Product จะมีทั้งหมดกี่อย่าง แล้วค่อยไปหานักวิจัยที่ทำตอบสนองสร้าง Product อันนี้ออกมา
แต่เด็กเริ่มต้นใหม่มันจะมีงบ อาร์ แอนด์ ดี Research and Development ได้ยังไงอาจารย์
งั้นผู้ใหญ่ต้องช่วยไง
เอ็ม ไอ ที กำลังจะบอกเราว่านวัตกรรมใหม่เป็นเป็นข้อสำคัญ ถ้าไม่ใช่ถือว่าโอกาสเจ๊งสูง เพราะว่าผมมีข้อมูลตอนสัมภาษณ์ดรแสงสุข ท่านเป็นเภสัชกร
ใช่ใช่ใช่
ท่านบอกผมว่าผู้เริ่มประกอบการทำธุรกิจใหม่ของตัวเอง
อืม
เจ๊ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหมฮะ
จริงจริงเลยนะแล้วเขาบอกว่า
เปิดร้อยเจ๊ง แปดสิบ
อ่า
นะฮะ
เพราะว่าไม่มี innovation ไงมันไม่แตกต่างไง
เพราะไม่มีนวัตกรรมไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไรใหม่กว่าคนอื่น
มันไม่แตกต่างอ่า อ่านี่เป็นเรื่องที่ประเทศไทยต้องให้ความสำคัญกับ อาร์ แอนด์ ดี หรือนวัตกรรมมากขึ้น
อ่า ครับ
คนที่ร่ำรวยจาก เอ็ม ไอ ที เนี่ยเขาสร้างนักธุรกิจเยอะแยะเนี่ยเขามาพูดให้เราฟังถามว่าเอ๊ะแล้วคุณเนี่ย pitch ไอเดียกับกับไอ้คือบอกไอเดียของตัวเองเนี่ยกับไอ้ผู้ลงทุนเนี่ยกับคนที่มีสตังค์ไอ้ venture capital เนี่ยกี่ครั้งก็บอกไม่ต่ำกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
แปดสิบ ครั้ง
โอ้โห
แต่เด็กไทยเนี่ย
กว่าจะได้
เด็กไทยนี่มานะลูกศิษย์พี่ครั้งแรกมาวันนี้ต้องได้ขอครั้งเดียวเนี่ยได้มันจะรวยเลย professor คนนี้บอกว่า I start ธุรกิจอันแรกแล้วมันเจ๊งขอบคุณมากเลย
อืม
มันเป็นที่ที่เราต้อง learn how to fail ความล้มเหลวเนี่ยจำเลยไม่ล้มมาก่อนไม่มีบทเรียนเพราะงั้นก็ต้องขอบคุณอะความล้มเหลวอย่า give up คืออย่ายอมแพ้
ก็แปลว่าวิธีคิดตั้งต้นเราผิดผิดสองเรื่องคือ
ต้อง
หนึ่งเราไม่มีนวัตกรรมใหม่เราไม่ได้คิดสิ่งใหม่เราจะทำตามเขา
อ่าใช่ใช่
สองเราไม่ยอมรับการล้มเหลวใดๆเราจะชนะในครั้งแรกดาบแรกต้องฟันเขาขาดเลย
ใช่ใช่ อ่าใช่แล้วเราก็ไม่ตอบโจทย์ลูกค้าเราทำคนละเรื่อง
อันนี้หลักสูตรปกติ
มีหลักสูตรผู้ประกอบการด้วยอยู่คณะบริหารธุรกิจและทุก
เป็นหลักสูตรอบรมหรือหลักสูตรที่ได้วุฒิได้อะไร
ได้ได้ได้วุฒิปริญญา
ได้วุฒิปริญญามีตัวอย่างที่น่าสนใจที่น่าจะเล่าไหมครับว่าเด็กๆทำอะไรแล้วมันมีมีทั้ง innovation มีทั้งความตั้งใจที่จะผ่านการล้มเหลว
อ่า เขาเขาอาจจะไม่ถึงขนาดว่า innovation อย่างอย่างแจ็คลูกชิ้นปลาระเบิดเป็นเด็กของมหาลัยหอการค้าไทยเขาไม่มีตังค์เข้ามาเรียนแล้วพ่อแม่บอกว่าต้องไปเรียนมหาลัยของรัฐเอกชนมันแพง
เพราะมันแพงอ่ะ
อ่าก็เลยเอาลูกชิ้นปลามาขายหน้ามหาวิทยาลัย ก็เขย่าเขย่าเขย่าเนี่ยจนกระทั่งมันบูมออกมาลูกชิ้นปลามันพองอ่ะแล้วก็เรียกว่าเนี่ยมันจะระเบิดใช่
อ๋อลูกชิ้นทอดใช่ไหมอาจารย์ อ่าผมเคยเห็นแล้ว
แล้วมันก็ตั้งชื่อว่าแจ็คลูกชิ้นปลาระเบิดมันก็ส่งตัวเองจนเรียนจบ แล้วขายแฟรนไชส์อันนั้นก็เป็นเล็กๆนะยังไม่ทันช่วยอะไรมากแต่เนี่ยเนี่ยมันมีจิตวิญญาณ
อ๋อ นั่นนะ อย่างน้อยเขามีสิ่งที่คิดต่างแล้วเขามีความมุ่งมั่น
อืม แล้วก็มีน้องพิมพ์คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนสวยมากเป็นมุสลิมแล้วแกก็ทำผ้าคลุมผมแกใส่มาทุกวันไง
อืม
วันก็บอกว่าผ้าคลุมผมสวยมากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
แกก็เลยไปเปิดเว็บไซต์ขายผ้าคลุมผมของแกเนี่ย
อ๋อ
นะทุกวันนี้นะเป็นนักธุรกิจเพิ่งจบปีที่แล้ว
ครับ
แล้วก็ขยายธุรกิจจากผ้าคลุมผมเนี่ยไปเป็นเครื่องสำอางเพราะงั้นเราจำเป็นต้องสอนศาสตร์ด้านการบริหารจัดการกับการผู้ประกอบการไม่งั้นเดี๋ยวมันสตาร์ทอัพแล้วมันไม่มี ความรู้ด้านด้านนี้
ฟังจากข้อมูลที่เราคุยกับอาจารย์มาตั้งแต่ต้นเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจที่ส่งผ่านกันครอบครัวรุ่นสู่รุ่นอีก ยี่สิบ ก็คงเป็นพวกนี้แหละพวกที่เริ่มธุรกิจใหม่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะสุดท้ายครับอาจารย์อะไรที่จะฝากเป็นข้อคิดสั้นๆที่แบบจดจำได้ถ้าหากผมเป็นเจ้าของธุรกิจแบบจะส่งต่อรุ่นสู่รุ่นหรือผมเป็นแบบธุรกิจสร้างใหม่
ค่ะ ค่ะ
ข้อควรระวังหรือข้อควรจำข้อที่ไม่ควรจะ ผิดพลาดเด็ดขาด
ค่ะธุรกิจครอบครัวเนี่ยมีปัญหาเหมือนที่เราได้เล่าให้ฟังแล้วหวังว่าศาสตร์ของธุรกิจครอบครัวที่เรากำลังเผยแพร่ว่ามันสำคัญเนี่ยนะ
ครับ
จะซึมซับไปกับสังคมไทยถ้ามิเช่นนั้นเนี่ยมันจะสานต่อจาก
อายุขัย ยี่สิบสี่ ปีมันดูน้อยไปนะฮะถ้าถ้าธุรกิจนั้นดีๆครับ
ใช่ใช่ ธุรกิจก็จะไม่ยั่งยืนนะคุณดู ถ้าเกิดว่ามันเลิกล้มไปใช่ไหมไม่
หรือไม่มันก็จะตกไปในมือของชาติอื่นที่มาคอยช้อนเอา
ไม่ไม่ส่งต่อ อ่า อ่าก็คือว่าถ้าสมมติว่าสามารถจะให้มันยั่งยืนไปจาก
อ่า
generation หนึ่งสู่ generation หนึ่ง
ครับ
ธุรกิจมันก็จ้างงานต่อมันก็มีผลต่อเศรษฐกิจไทย
ครับ ครับ
เพราะงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากส่วนเรื่องของแนวโน้มของการสร้างผู้ประกอบการหรือการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยอยากจะให้นักธุรกิจผู้ใหญ่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องบวกที่ไปที่ เอ็ม ไอ ที มาเขาบอกว่าคือคนที่เข้าอบรมเนี่ยเป็นร้อยๆคนนะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าคนต้องการที่จะเป็นนักธุรกิจใหม่อย่างเดียว
ครับ
บริษัทใหญ่ๆส่งมาเต็มเลยเพราะว่าการสตาร์ทอัพธุรกิจเนี่ยหมายความว่าบริษัทใหญ่แล้วมันโตจากนี้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ส่งพนักงานมาเรียนพนักงานสมัยนี้อบรมการที่จะเข้าใจการทำธุรกิจแบบผู้ประกอบการเลยเข้าใจว่าเจ้าของต้องทำยังไงไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นพนักงานอย่างเดียวแล้วสุดท้ายกลุ่มเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แตกธุรกิจมาอีก
อืม อืม
unit หนึ่งมันจะช่วยบริษัทนั้นๆให้สามารถจะ grow ธุรกิจมาอีกหน่วยหนึ่งได้
อ๋อ
อ่าเพราะงั้นไอ้สตาร์ทอัพจากโอ้โหอันนี้มีอันนี้มีบริษัทลูกใช่อันนี้เป็นเป็นแนวใหม่แล้วประเทศไทยละเลยไม่ได้
มันเริ่มจากตรงไหนก็ได้ แปลว่าในธุรกิจเก่าสามารถเกิดบริษัทใหม่ที่เป็นบริษัทลูกโดยพนักงานของคุณนั่นแหละเป็นเจ้าของได้
ใช่ใช่ แล้วก็ลูกหลานก็เหมือนกัน
ลูกหลานก็เช่นกัน
นะคะต้องเข้าใจเขา
อ่า
แล้วก็มันไม่ใช่เรื่องเรื่องที่จะเลวร้ายเสมอไปถึงแม้เขาจะเจ๊งไปหนึ่งครั้ง
ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
ใช่มันก็เจ๊งได้หลายครั้งเจ๊งก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ก็ต้องทราบด้วยว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวสำเร็จไปถามผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จทุกวันเนี่ยเขาต้องเจ๊งมาก่อนทั้งนั้นแหละ
เอาละครับด้วยเวลาอันจำกัดหวังว่าจะเกิดประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจประเภทใดอยู่นะครับกราบขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดรเสาวณีย์ไทยรุ่งโรจน์ครับขอบพระคุณอาจารย์มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
พักสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวกลับมามีผู้หญิงเก่งอีกท่านหนึ่งครับสักครู่เดียวครับ
มีการติดต่อมาประโยคแรกยังจำได้เลยว่าช่วยชาติได้หรือไม่
อืม
ก็เป็นอะไรที่ที่อึ้งเลย เราต้องให้คนไทยไม่ลืมว่าตัวตนที่แท้จริงของของเราเนี่ยที่ดึงคนนักท่องเที่ยวกลับมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็คือความเป็นเรา พอเวลาอะไรดีๆเนี่ยคนมักจะลืมเหมือนอยากตักตวงกันไว้ก่อนแล้วก็ล้ม
เราเอาแต่รายได้แล้วเราก็ยอมพลีสิ่งแวดล้อมของเราเละไปหมดมันแล้วก็ไม่เหลือแล้วก็ไปหาเมืองใหม่
แล้วก็ไปไปหาเมืองใหม่ๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ถลุงต่อ